ครับที่สำนักงานท่องเที่ยววันนี้เรา แจกหนังสือให้กับโรงเรียน มีผู้ชายใจดีครับจะมอบหนังสือให้กับโรงเรียนบ้านเมืองลีงครับโดยท่านผอ.มารับกับเด็กๆแล้วก็ พี่สายอาหารนะครับก็มอบหนังสือส่วนนี้ให้กับโรงเรียนบ้านเมืองลีงนะเพื่อแจกจ่ายเด็กไปนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับ ถ่ายภาพนิ่งกดไปเลยกดไปเลย
ขอบคุณครับดังๆ1 2 3
ขอบคุณครับ โอเคไหม
คนเอารถตู้ไว้
ครับเดี๋ยวถอยรถคนให้ วันนี้ทีมงานผู้ชายผู้หญิงใจดีครับวันนี้มอบหนังสือให้กับ เด็กๆโรงเรียนบ้านเมืองลีงครับ บ้านเราต้องเก่ง นะ เยอะแยะเลย อ้าวขนมาขนมาเอาขึ้นข้างหลังเลยก็ได้ขึ้นข้างหลังก็ได้เดี๋ยวเรามีที่นั่งด้วย นะครับเอามา นี่ อู้เยอะไป เยอะไปมันหิ้วลำบาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเลี้ยงใหม่วางลงก่อนหนู วางลงเดี๋ยวไปเลี้ยงใหม่ วางลงเดี๋ยวไปเลี้ยงใหม่ มาเด็กๆขึ้นครบยังนับ กี่คน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14ครบแล้วค่ะครบแล้วค่ะ
ครบออกเดินทาง โอ้ฝุ่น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  โอ้โหงงงงงโอ้ยทางเข้าทางนู้น เราก็ไม่เคยเลี้ยวมาทางนี้ โอ้สนามหญ้าสวยๆเลย
ห้องนั้นห้องของ
ไหนห้องไหน
ประตูใหญ่
ป.5 ประตูไหน
ที่มีสีเขียวอะค่ะ
ประตูเขียวอ่ะ โอ้ประตูเขียว อ้าว โอ้ตรงนี้ทางมองไม่ออกเป็นหญ้า โอเค ถึงแล้ว โรงเรียนแล้วโรงเรียนบ้านเมืองริงเมืองลิงลอลิงสลีเด้อนี่ ครับเด็กๆก็ช่วยกันขนไม่ต้องรีบลูกค่อยๆจับ ค่อยๆจับลูกมันมีเยอะนี่ ตรงนี้ก็มี นี่ข้างในนี่เยอะ
นัดเก็บสมุดสองอันข้างล่างดิ
ปับ เนี่ย กองกำลังป.5 ป.6 นะช่วยกันขนย้ายหนังสือมา จากผู้ใหญ่ใจดีทีมงานหลานเชียงทรงนะครับ นี่ มาถึงโรงเรียนแล้ว
ขอบคุณท่านทั้งหมด ที่ บริจาคหนังสือให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านเมืองลีงเราจะได้ใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนต่อไปขอขอบคุณครับขอบคุณพร้อมกันดังๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาตบมือให้น้องๆทุกคนด้วยครับเราทำสำนักงานท่องเที่ยวเมืองลีงตรงนั้นต่อไปเราจะพาไปเรียนรู้การท่องเที่ยวเนาะในโอกาสต่อไปนะวันนี้สวัสดีครับ